อริยบุคคล แปด ประเภท และสังโยชน์ที่ละได้ ในทางพุทธศาสนา อริยบุคคลมี แปด ระดับ โดยแบ่งตามมรรคแห่งการตัดกิเลส และผล แห่งการหลุดพ้น ซึ่งแต่ละระดับจะละสังโยชน์ สิ่งที่ยึดถือผูกใจไว้ได้ต่างกัน ดังนี้ หนึ่ง โสดาปัตติมรรค ละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส เริ่มตัดความเห็นผิด เข้าใกล้การหลุดพ้น สอง โสดาปัตติผล ละสามสังโยชน์ได้ถาวร ไม่ตกอบาย ไม่ย้อนกลับเป็นปุถุชน สาม สกิทาคามีมรรค ราคะ โทสะ เบาบางลง เหลือกิเลสบางส่วน สี่ สกิทาคามีผล ราคะ โทสะ เบาบาง เป็นภพสุดท้ายก่อนพ้นจากโลกนี้ไป ห้า อนาคามีมรรค ตัดราคะ โทสะ ได้เด็ดขาด ไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีก หก อนาคามีผล ละกามราคะ ปฏิฆะได้ถาวร อยู่ในพรหมโลก เจ็ด อรหัตตมรรค ตัดสังโยชน์ทั้งหมด เข้าสู่พระนิพพานแน่นอน แปด อรหัตผล สมบูรณ์แล้ว สิ้นทุกข์สิ้นภพชาติ การหลุดพ้นจากกิเลสตามหลักพุทธศาสนา เกิดขึ้นจากการปฏิบัติตามหลักการ และหลักธรรมต่างๆ เช่น การทำความเข้าใจในหลักการของสังโยชน์ หรือสิ่งที่ยึดถือผูกใจไว้ และการละทิ้งสิ่งเหล่านี้เพื่อให้ได้รับการหลุดพ้นจากกิเลส สังโยชน์ทั้งสิบประการได้แก่ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดเกี่ยวกับร่างกาย สอง วิจิกิจฉา ความสงสัย สาม สีลัพพตปรามาส การยึดมั่นในพิธีกรรม สี่ ราคะ ความปรารถนาในกาม ห้า ปฏิฆะ ความโกรธ หก รูปราคะ ความปรารถนาในรูปฌาน เจ็ด อรูปราคะ ความปรารถนาในอรูปฌาน แปด มานะ ความยึดมั่นในตนเอง เก้า อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน สิบ อวิชชา ความไม่รู้ การหลุดพ้นจากกิเลส เกิดขึ้นจากการละทิ้งสังโยชน์เหล่านี้ และการปฏิบัติตามหลักการของอริยมรรค หรือทางแห่งการหลุดพ้น ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง สอง สัมมาสังกัปปะ ความคิดที่ถูกต้อง สาม สัมมาวาจา คำพูดที่ถูกต้อง สี่ สัมมากัมมันตะ การกระทำที่ถูกต้อง ห้า สัมมาอาชีวะ การประกอบอาชีพที่ถูกต้อง หก สัมมาวายามะ ความพยายามที่ถูกต้อง เจ็ด สัมมาสติ ความระลึกที่ถูกต้อง แปด สัมมาสมาธิ ความตั้งใจที่ถูกต้อง การปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้ จะช่วยให้เราสามารถหลุดพ้นจากกิเลส และบรรลุถึงความหลุดพ้นจากทุกข์